นะคะเลขจับคู่รวยก็จะเป็น1296ค่ะรหัสรวย12 19 16 29 26และก็96ค่ะซึ่งต้องบอกว่าเลข4หลักนี้นะคะหรือ6หลักนี้คนเล่นเยอะมากๆและคนตามเยอะและปิดทุกประตูวันนี้ใครที่ได้ดูรายการอาจารย์ส้มวิเคราะห์ปกสลากรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้ด่วนที่สุดค่ะ และที่สำคัญนะคะอาจารย์เน้นให้เลย12กับ162ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยใครที่ดูอยู่นะคะถ้าชอบตัวไหนก็เน้นได้เลยนะคะสำหรับกองทุนแม่ของแผ่นดินเรามาทำความรู้จักเล็กๆน้อยๆให้เป็นความรู้เบื้องต้นว่าทำไมงวดนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถึงขึ้นปกเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินโดยมีจุดเริ่มต้นที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะหรือพระพันปีได้เสด็จแปรพระราชฐานเพื่อทรงงานเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ผ่านเลขาปปส.ค่ะเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของราษฎรที่อาสาร่วมกันป้องกันยาเสพติดของหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนนั่นเองค่ะโดยสำนักงานปปส.ก็ได้จัดสรรงบประมาณขึ้นและก็สมทบกับพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์โดยตั้งชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินนั่นเองค่ะนี่เลยนะคะก็คือความเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ช่วยเมตตากองทุนนี้ให้ปปส.ได้จัดงบเพื่อดูแลเรื่องกิจกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดเลยค่ะและกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะก่อตั้งในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2546 ปัจจุบันนะคะครบรอบ 20 ย่าง 21 ปีแล้วนะคะหรือจะตีว่า 2 ทศวรรษที่ขึ้นปกนี้ก็คือ 20 ปีขึ้นไปนะคะ 2 ทศวรรษค่ะรหัสรวยจากกองทุนแม่ของแผ่นดินก็คือวันก่อตั้งแล้วก็ปีครบรอบหรือว่าทศวรรษก็คือ 25146 นั่นเองนะคะจับเลขได้เป็น 2521 2426 หรือว่า3ตัวตรงคือ 426 และ 51 54 56 46 และ3ตัวตรงคือ 451 นั่นเองนะคะสังเกตให้ดูนะคะก็คือดูแค่3ตัวตรง 426 กับ 451 ก็พอแล้วค่ะงวดนี้ได้ตัวเลขแล้วก็สามารถไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังต้องรู้อีกว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินนี้พัฒนามาจากสำนักพัฒนาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะเพราะฉะนั้นรหัสรวยของปปส.ก็คือ 519 251 และสุดท้าย 161 นั่นเองค่ะ วันก่อตั้งของปปส.นะคะเรามาดูกันว่าก่อตั้งวันไหนปปส.ก่อตั้งวันที่ 16 พฤศจิกายน 2519 ปัจจุบันครบรอบ 47 ถึง 48 ปีค่ะเน้นรวยๆจากเลขปปส.นะคะก็คือบางคนบอกว่าอาจารย์ปปส. 884 883 882 ได้เลยนะ3ตัวนี้แหละจะเต็มนะคะหรือว่าจะเป็นเลขของปปส.ที่เน้นรวยก็ได้ก็คือ 4748 1925 ชุดนี้อาจารย์สรุปมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ หลายคนบอกว่าอาจารย์เลขเยอะเหลือเกินไม่รู้จะซื้อตัวไหนอะสรุปเดี๋ยววันนี้จะมีตัวสรุปฟันธงทิ้งท้ายไว้ให้นะคะนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่รวบรวมเอามาให้ทุกคนเผื่อได้ชอบและก็ถูกใจก็จะได้เอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชคได้ค่ะปปส.ตั้งอยู่เลขที่5ถนนดินแดงเขตพญาไทกรุงเทพ10400ค่ะแน่นอนนะคะถ้าใครที่อยากจะเน้นเลขที่ตั้งของปปส.ที่ตรงกับสูตรพลังบวกก็คือ05แล้วก็19นั่นเองนะคะคำว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินที่เขียนอยู่ตรงนี้โค้งๆแบบนี้ก็จะตีเลขให้แบบง่ายๆเลยนะคะตีเลขแบบให้ชาวบ้านอย่างเราเข้าใจกันแบบง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะคำว่าแม่เนี่ยตีไปเลย12เพราะว่าสระแอเนี่ยบางคนก็112ก็ได้แล้วแต่นะแต่อาจารย์ตีเป็นเลข1ตัวเดียวนะคะคำว่าแม่เนี่ยคือเลข2อยู่แล้วผู้หญิงตี2อยู่แล้วนะคะและคำว่าแม่ก็คือ12นั่นเองค่ะส่วนคำว่าแผ่นดินนะคะส่วนใหญ่ประเทศแผ่นดินภูมิภาคจะตีเป็นเลข6เพราะฉะนั้น3ตัวถ้ารวมกันก็จะเป็น126นะคะครบรอบที่เขียนอยู่ตรงนี้คือ2ทศวรรษซึ่ง2ทศวรรษคือ20ปีนะสรุปกันตรงๆเลยต้องเน้น12 10 20และ62กับ60นะคะตัวเลข5หลักคู่นี้อย่างน้อยๆลอตเตอรี่2ตัวท้ายต้องมีติดบ้านไว้ทุกครั้งค่ะเอาล่ะนอกจากนี้แล้วเราแปลปกสลากกันครบถ้วนเรามาทำความรู้จักกับเลขมงคลกันสักนิดนึงบางคนบอกว่างวดนี้อยากรู้ว่าเลขมงคลวันแม่มีเลขอะไรวันนี้อาจารย์ส้มเอาข้อมูลมาฝากค่ะเลขมงคลวันแม่แห่งชาติเลขมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรหัสพระองค์902เลขโปเจียม102วันพระราชสมภพ12สิงหาคม2475หรือว่า128475แล้วก็12วันราชาภิเษกวันที่5พฤษภาคม2493รหัสรวยก็ตีเป็น05กับ493วันดำรงพยศวันที่28เมษายน2493รหัสรวยตีเลขเป็น284249วันสถาปนาวันที่5พฤษภาคม2562ตอนนี้ครบรอบ5ปีตีเลขรหัสรวยเป็น562แล้วก็505ซึ่งตรงกับสู่พลังบวกด้วยค่ะพระชนมายุ92ย่าง93พรรษาตีเลข3ตัวตรงได้เป็น392กับ923เน้นๆเลยนะคะ2คู่นี้จะต้องหาซื้อให้ได้ค่ะทิ้งท้ายไว้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากให้วิเคราะห์จากเลขทำนายฝันค่ะฝันว่าเห็นพระมหากษัตริย์หรือฝันว่าเห็นพระเจ้าแผ่นดินหรือฝันว่าเห็นพระราชินีซึ่งเชื่อว่าฝันแบบนี้หลายคนก็จะฝันแบบนี้บ่อยๆนะคะใครที่ฝันแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเรื่องมงคลนะคะยิ่งฝันแบบนี้ยิ่งต้องซื้อเลขมงคลค่ะถ้าฝันแบบนี้อีกนัยยะหนึ่งก็คือจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะการเสี่ยงโชคนี่นับว่าดีเลยนะคะถือว่าจะมีลาภลอยหรือว่าจะได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่ค่ะเลข2ตัวที่น่าซื้อนะคะก็คือ89 19 59และสุดท้ายคือ29ค่ะ 3ตัวตรงคือ 298 198 แล้วก็ 598 นะคะใครที่ชอบตัวไหนก็ซื้อตามอาจารย์ส้มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าครบถ้วนแล้วกับข้อมูลวิเคราะห์ปกสลากกองทุนแม่ของแผ่นดินครบรอบ2ทศวรรษหรือ20ปีงวดประจำวันที่16สิงหาคม2567ใครที่อยากให้อาจารย์ส้มเน้นเลขให้นะคะ3ตัวตรงทักมาหาอาจารย์ส้มที่ LINE @ส้ม FC ได้เลยนะคะของแท้ต้อง @ส้ม FC นะคะพิมพ์คำว่า VIP ตัวเลขเน้นพิเศษนะคะจากสรุปของวิเคราะห์ปกสลากของอาจารย์ส้มทั้งหมดจะถูกจะส่งให้ทุกคนทางไลน์นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากปวดหัวไม่อยากวิเคราะห์เลขเองหรืออยากให้อาจารย์ส้มเน้นเลขให้นะคะอยากเน้นๆให้เลยตัวไหนที่มาแรงที่สุดทักมาหาอาจารย์ส้มได้นะคะย้ำนะคะ @ส้ม FC ต้องเป็น ID ไลน์นี้เท่านั้นค่ะ ทักเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดเพิ่มเพื่อนพิมพ์คำว่า VIP เข้ามาได้เลยค่ะอาจารย์ส้มรอทุกคนอยู่ค่ะ และตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่กับรายการวิเคราะห์ปกสลากแบบอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงงวดนี้ 16 สิงหาคม 2567 อย่าลืมนะคะถ้าอยากจะติดตามอาจารย์ส้มให้กดติดตาม
TikTok อาจารย์ส้มเลขเด็ดและ Facebook อาจารย์ส้มอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงและช่อง YouTube นะคะที่ติดตาม VIP 888 Channel และช่องอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงค่ะ
ขอให้รวยจากกองทุนแม่ของแผ่นดินครบรอบ2ทศวรรษจากเลขปกสลากที่อาจารย์ส้มใบให้เอาไปรวยกันค่ะ